สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับช่อง Lamphun Property ที่ดินสวยเมืองลำพูนกันอีกครั้ง วันนี้เราก็มีแปลงสวยๆมาแนะนำครับ เป็นที่ดินที่ตั้งอยู่ตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ เดินทางไม่ไกลจากตัวเมืองลำพูนและจังหวัดเชียงใหม่ครับสำหรับที่แปลงนี้ แปลงนี้จะเป็นที่ดินที่ถมแล้วเกือบครึ่งหนึ่งของแปลงที่ครับ ด้านหน้าติดถนนทั้งหมดห้าสิบเก้าเมตร ถนนด้านหน้าเป็นทางหลวง ป่าเหว-ริมปิง หมายเลขหนึ่งศูนย์สามศูนย์ครับ แปลงนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวลึกไปข้างหลัง แต่ไม่ถึงเสาไฟแรงสูงครับ ไม่ต้องกังวล ด้านหน้าของแปลงที่ก็จะมีต้นไม้ขนาดใหญ่ อย่างที่เห็นไปก็จะเป็นต้นยางนา และที่อยู่ในคลิปตรงนี้ก็จะเป็นต้นฉำฉาครับ แปลงนี้มีไฟฟ้าและน้ำประปาครับ แล้วแปลงนี้ก็จะสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสองร้อยเก้าสิบสองเมตร แปลงนี้ลักษณะสี่เหลี่ยมสวยงามมาก เหมาะที่จะทำจัดสรร ทำธุรกิจ หรือทำโกดังสินค้าครับ ซื้อเก็บไว้ก็ไม่เลวนะครับสำหรับที่แปลงนี้เพราะว่าราคาไม่แรงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายคลิป ด้านหน้าก็จะมีรถสัญจรไปมาไม่ขาดสาย ส่วนด้านข้างของแปลงที่ก็จะติดกับปั๊มน้ำมัน พี ที สาขาอุโมงค์ครับ จริงๆที่แปลงนี้ก็จะได้วิวของดอยสุเทพเต็มๆเลยนะครับ แต่ก็จะมีเสาไฟฟ้าแรงสูงมาบดบังไปนิดนึง จุดนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านข้างที่ติดกับปั๊มน้ำมันครับ ก็จะมีรั้วของปั๊มน้ำมัน เป็นแนวกั้นระหว่างแปลงที่กับปั๊มน้ำมันครับ จากที่ดินแปลงนี้ก็เดินทางไม่ไกลนะครับ จะเข้าเชียงใหม่ก็ง่าย จะเข้าลำพูนก็ง่าย ห่างจากตลาดกลางป่าเหวเพียงแค่สองกิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองลำพูนสิบกิโลเมตร ห่างจากบิ๊กซีลำพูนสิบกิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงใหม่ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรครับ ที่ผมชี้อยู่นั่นก็จะเป็นแนวเขตด้านหลังของแปลงที่แปลงนี้นะฮะ ไม่ถึงแนวเสาไฟนะครับ บรรยากาศภายในที่ดินแปลงนี้ครับ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งยังไม่มีบ้านคนยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆนะครับ ยังเป็นทุ่งนาอยู่ เลยออกไปหลังจากนั้นก็จะเป็นถนนที่เลี้ยวเข้าไปตรงเทศบาลอุโมงค์ครับ ตรงด้านนี้ก็จะมีผู้คนเยอะพอสมควร จะเริ่มเห็นบ้านของผู้คนแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ในโซนที่รองรับการขยายตัวของตัวเมืองเชียงใหม่ เพราะอยู่ติดกับอำเภอสารภี ใกล้ๆตัวเชียงใหม่นะครับ เดินทางไปมาได้สะดวกนะครับสำหรับที่แปลงนี้ อยู่ใกล้เมืองเชียงใหม่แต่จะมีราคาถูกกว่าครับ เพราะว่ายังอยู่ในเขตของลำพูนอยู่ แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ เนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดไร่พอดีเลยครับ ไม่ขาดไม่เกิน ราคาท่านเจ้าของตั้งขายไว้เพียงไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ถือว่าถูกมากเลยนะครับ เพราะว่าหลายๆแปลงที่อยู่ในซอยนี่ราคาจะสูงกว่านี้นะครับ ราคานี้เป็นราคาโดยตรงมาจากท่านเจ้าของเลย ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับ ตามเบอร์ที่อยู่ในคลิป ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าสี่ห้าสี่หนึ่งห้า ผมอาร์ตครับ แปลงนี้ท่านเจ้าของบอกว่ามาดูก่อน ถ้าสนใจจริงๆมาคุยกันและสามารถต่อรองกันได้อีกนะครับ ท่านสามารถไปติดตามข้อมูลของเราได้ที่โซเชียลแพลตฟอร์มอื่น คือใน Facebook และใน TikTok ใช้ชื่อ Lamphun Property สะกดเป็นภาษาอังกฤษครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปที่ดินสวยๆแปลงต่อๆไปครับ